ที่เห็นผมเอากันชนขึ้นหลังรถก็เพราะว่าเดี๋ยวจะเอากันชนไปใส่ลิ้นนะครับ สั่งลิ้นของกระลาดยูนิคไว้ ก็เลยขนกันชนไป เหตุผลที่ขนไปแต่กันชน เหตุผลเดียวเลย ขี้เกียจดมควันรถตัวเองนะครับ ถ้าขับรถไปก็โหแสบตา เออ ควันแม่งเข้าอ่ะ แสบตาเลย เหม็นควัน ทีนี้ตอนแรกอ่ะ ผมตั้งใจจะเปิดคลิปด้วยแบบถอดกันชน พอผมตั้งกล้องถ่าย เห็นแล้วแหละว่าฟ้ามันครึมๆ สักพักหนึ่งฝนแม่งตก จริงๆแล้วมีสองเรื่องที่ต้องทำนะครับ คือเอาลิ้นไปใส่กับนัดเอา เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ไปจอดที่อู่ จี ที ทู Motorwork นะครับ อู่ที่ไปทำการซื้อขายรถมานั่นแหละ เอามาใช้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นตามที่เจ้าของรถเขาอยากได้ แล้วก็วันนี้ได้นัดเอารถกระบะมาให้ยืมใช้ ตอนแรกคุยกันจะขนขึ้น ซี อาร์ วี ไป จะขนกันชนขึ้น ซี อาร์ วี แต่ว่าเป็นรถกระบะดีกว่า น่าจะเหมาะกว่า ตอนนี้นัดออกไปแล้ว ฝนตกด้วย แล้วหลังคาอ่อนด้วย <laughs> ไม่รู้น้ำรั่วเปล่าแบบนี้ เดี๋ยวผมขับตามไป แล้วก็นัดกันเจอที่อู่เลยวีโก้มันก็ขับสบายเหมือนกันนะผมว่า เออ ขับแบบเนี่ยขับไปเพลินๆจะหลับเอา สามหก สวยจัด และเสียงท่ออย่างเล้าอ่ะ
ด้วยเหรอ
เรียบร้อยครับ เอารถนัดมาจอดไว้ที่ไทยแลบนะครับ เป็นร้านยางของพี่ต๋อง เจ้าของอู่ จี ที ทู นั่นแหละ ถ้าสังเกตรถในร้านยางดีๆ ร้านนี้ไม่มีรถบ้านเลยนะ ซีโรโคเพียบอะ สามสี่คันได้มั้ง
อายุสั้น เอาของต้นมาแปลงแน่เลย
ตอนนี้ถึงกะลาอยู่นี่แล้วครับ เดี๋ยวพี่เขากันชนไปแล้ว ใส่ไม่น่านาน น่าจะแป๊บเดียว
ฮัลโหลครับ เออผมเดี๋ยวผมให้เพื่อนเข้าไปเอาของอะครับ ของ แซด สามที่จ่ายตังค์ไปแล้วอะครับ
อยู่ร้านกาแฟพี่ฟิล์มนะครับ มารอใส่ลิ้น เพราะว่าเมื่อคืน เอ้ยไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานกลับมากันเย็นจัด แล้วถ้ามัววนเอาลิ้นไปเก็บบ้านผมเดี๋ยวนัดจะกลับบ้านช้าเกินนะครับ ก็เลยฝากลิ้นติดรถกระบะนัดไปแล้วเดี๋ยวตอนเช้านัดเอามาให้ที่ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ ไม่ใช่ฝากลิ้นดิ กันชนทั้งอันนี่ เออ แล้วก็มีนี่ นี่ของเล่นใหม่ เพราะว่าตอนนี้ร้านกาแฟที่ปริ้น ทรี ดี ได้นิดหน่อย วันวันนี้ไม่กินกาแฟนะครับ กินน้ำส้มเพราะว่า เดี๋ยวจะนอนละ เมื่อคืนทำงาน จริงๆตอนเช้า ถ้าเวลานี้ผมอาบน้ำนอนไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวมารอใส่กันชนให้เสร็จก่อนค่อยไปนอน ส่วนนี่
มาเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ อยู่ที่เมืองไทย
อ๋อ
ใช่
ปริ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่างๆค่อยเอาไปใส่นะครับ เพราะว่ามันจะต้องเอาไป fitting ก่อน เจาะรูมันยังไม่ได้เจาะรูมาให้เนี่ย แต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้ละ <laughs> เดี๋ยวขอใส่กันชนให้เสร็จก่อน แล้วก็อันนี้นะครับ กระเป๋า กระเป๋า Honda Face อันนี้นัดไม่ได้ใช้ ผมก็เลยขอมา เพราะว่ากล่องเครื่องมือผมพังแล้ว
ถ้ามันจะปุ๊บนี้ก็คือเคยเบิกใช่ไหมที่
มาแล้วกันชนผมมาแล้ว ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าวิดีโอในส่วนของกาลากยูนิคเนี่ย ผมถ่ายไว้น้อยมากเลยนะเว้ย เพราะว่าพอถึงหน้างานจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกเกรงใจเขามากเลยว่าที่จะยกกล้องขึ้นมาถ่าย ขอโทษด้วยที่วิดีโอในนั้นมันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าเอาละไหนๆเราก็ใส่ลิ้นมาละ เดี๋ยวมาพูดถึงลิ้นหน่อยดีกว่า เหตุผลหลักๆเลยที่ผมเลือกลิ้นของกาลากยูนิคนะครับ ก็เพราะว่ามันมีคนใส่น้อยเว้ย ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้จำนวนจนได้ไปคุยกับพี่พลเจ้าของอู่นะครับ เขาบอกว่ารถผมน่าจะเป็นประมาณคันที่ห้าที่ใส่ไป สำหรับผมถือว่ามันก็น้อยอยู่นะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบรนด์ของไทยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามเลือกใส่ของแต่งที่เป็นแบรนด์ไทยนะครับ อย่างเบาะรถผมเนี่ยก็เอเลโวก็แบรนด์ไทยนะครับ หรือของแต่งบางอย่างก็จะเป็นของทำเองบ้าง และช่วงหลังนี้ก็มี ทรี ดี Print เข้ามา โปรเจกต์หน้าก็จะเป็นไฟตาโบนะครับ ตอนนี้รถมันออกแนวแบบผสมผสานไปมัวซัวตัวเหลงหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าเราก็เลือกของที่เราชอบแล้วกัน เพราะเขาบอกว่าแต่งรถไม่มีถูกผิดใช่ปะ อันไหนที่คิดว่าชอบก็ใส่มันไปนะครับ ถ้าอยู่กับมันไปสักพักรู้สึกไม่ชอบก็ค่อยถอด กำลังลอกรูนะครับ เอาไว้เจาะสำหรับ นี่ชุดนี้ งาน ทรี ดี Print ใหม่จากทางร้านกาแฟ แต่ว่าวันนี้คงยังไม่ใส่อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปเจาะรูก่อน สำหรับวันนี้ก็ ใส่ลิ้นหน้าอย่างเดียวพอ นี่ดูงาน เนียนๆนะครับ ว้า แต่กันชนผมแม่งมีรอย ถูจากของเก่า เนี่ย เพียบเลยทั้งอันเลยเนี่ยนะ ช่างมันครับ รถใช้งาน
เจอกัน track day วันอาทิตย์
โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ เจาะ เจาะ รูมันตรงป่ะพี่ที่พี่วัดอะ
คิดว่า
ก็คือแปะท่านี้ได้เลยใช่ป่ะ
เนี่ย
เอาพี่ลอง ลองกดไว้เดี๋ยวผม
น่าจะอยู่อย่างนี้ แต่ว่านี่กันชนยังไม่ได้นี่
จริงๆ โปรเจกต์ร่วมกันกับร้านกาแฟผมมีจะทำกาบข้างอีกนะ แต่ดูเหมือนว่าไฟตาโบนี่จะได้ใส่ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับ
ขายน็อตตัวนี้ตัว